ต้องบอกว่าเป็นรองเท้าที่เร่งความเร็วได้ดีจริงๆนะครับ ลองวิ่งนะครับ เพจห้านะครับ แล้วก็กดลงไปสี่ต้นเลยนะครับ บอกเลยว่าแอดป๊อปให้ห้าดาวเต็มๆเนาะสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับแอดป๊อปนะครับ ก็จะมาเล่าเรื่องรองเท้าวิ่งคู่หนึ่งให้ฟังนะครับ ซึ่งรองเท้าวิ่งคู่นี้นะครับแอดป๊อปเนี่ยใส่วิ่งไปแล้วประมาณห้าสิบกิโลนะครับผม ซึ่งรองเท้าคู่นี้บอกเลยว่าชื่นชอบมากนะครับ จะเป็นยังไงนะครับสำหรับรองเท้า Daily Trainer คู่นี้นะครับตอนนี้นะครับแอดป๊อปนะครับจะเอา HOKA Mach หกนะครับ มาวิ่งบนพื้นถนนนะครับ ให้ดูนะครับว่าเวลาวิ่งแล้วรองเท้าคู่นี้เป็นยังไงนะครับผมในเรื่อง feeling นะครับหลังจากที่เมื่อสักครู่นะครับแอดป๊อปได้ลองวิ่งบนพื้นถนนดูนะครับผมต้องบอกว่าเจ้าโฟม เอส ซี เอฟ อี วา เนี่ยตอบสนองการวิ่งได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะวิ่งแบบช้าๆ ก็แบบว่านุ่ม support นะครับ หรือว่าถ้าจะกดเร่งความเร็วหน่อยเนี่ยก็ทำงานได้อย่างดีนะครับ คืนตัวได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่งให้เรานุ่มไหลไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับผม ซึ่ง Mach หกตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ไม่มีแผ่นคาร์บอนนะครับ แต่ว่าวิ่งแล้วรู้สึกดีมากเลยนะครับผม อ่ะ ตอนนี้นะ ถ้าเห็นว่าแอดป๊อปอยู่ตรงไหนเนาะ ก็จะเป็นลู่ยางนะครับผม เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับว่าวิ่งบนลู่ยางแล้วเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกนะครับว่าการเอา HOKA Mach หก นะครับ มาวิ่งที่ลู่ยางนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้รองเท้าเนี่ย ยิ่งนุ่มลงไปนะครับ กว่าที่วิ่งถนนนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้นุ่มจนแบบว่ายวบลงไปเยอะนะครับผม ก็ยังทำให้การตอบสนองของโฟมเนี่ย วิ่งไปได้แล้วก็ ควงขาไหลไปได้เรื่อยๆนะครับ ต้องบอกเลยว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ย เหมาะกับการเป็นรองเท้า Daily Trainer นะครับ สำหรับคนที่ต้องการ ฝึกวิ่งเร็วเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่า น้ำหนักก็เบานะครับ ไม่ได้ น้ำหนักหนักเลย นะครับผมแล้วก็ใส่แล้วก็สบายเท้ากระชับเท้ามากนะครับ เรียกว่าตอนเนี้ยเป็นรองเท้าคู่ที่แอดป๊อปเนี่ย หยิบมาใส่ซ้อมวิ่งในทุกๆวันเลยนะครับผม ต้องบอกนะครับว่าส่วนใหญ่ที่เมื่อกี้แอดป๊อปบอกว่าวิ่งไป ห้าสิบ กิโลแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นการวิ่ง pace หก pace เจ็ดนะครับ เดี๋ยวจะมาวิ่ง pace ห้าให้ดูนะครับว่า HOKA Mach หก คู่นี้ เวลาวิ่ง pace ห้าหรือว่าจะกดลงไปต่ำแถว pace สี่เนี่ย รองเท้าจะเป็นยังไงแล้วก็ตอบสนองดีแค่ไหนนะครับ ไปดูกันครับ
Pineapple on pizza. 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 Don't put pineapple on pizza.
ครับที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่เนี่ย <laughs> เหนื่อยเลยทีเดียว ลองวิ่งนะครับ เพจห้านะครับ แล้วก็ กดลงไปสี่ต้นเลยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรองเท้าที่ เร่งความเร็วได้ดีจริงๆนะครับ เหมือนตามที่ เขาโฆษณาไว้นะครับว่า ออกแบบมาเพื่อ ซ้อมทำความเร็วนะครับ ซึ่งนะครับถ้าใครนะครับ ได้รองเท้านะครับ Mach Six คู่นี้ไปนะครับ สำหรับการซ้อมวิ่งลงคอร์ดหรือว่า tempo เนี่ยบอกว่า ต้องวิ่งสบายมากนะครับ คือมันอาจจะไม่ได้เด้งเหมือนพวก super shoe ทั่วไปนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่รองเท้ารุ่นที่เป็น super shoe นะ แต่ว่าเป็นรองเท้าที่ กดความเร็วแล้วไปทันทีเลยนะครับ อันเนี้ยแบบโห ชัดๆเลยพอกดปุ๊บติดปั๊บ คือเหมือนแบบว่ารองเท้าแบบ ที่ สั่งได้จริงๆนะ อันเนี้ย เห็นชัดๆเลยว่า กดปุ๊บติดปั๊บจริงๆนะครับผม แล้วก็การลงเท้าเนี่ยมั่นคงนะครับ อย่างที่เห็นในคลิปเนาะ เวลาลงเท้าเนี่ยแบบว่า มั่นคงมากนะ ไม่ได้บังคับให้เราไปลง หน้าเท้า จนเกินไปด้วยนะครับ ซึ่งนะครับ เป็นข้อดีอีกอย่างนะครับที่ HOKA Mach Six คู่นี้เนี่ย ออกแบบมานะครับผม โอเค ยังไง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้แอดป๊อปก็ขอไปพักเหนื่อยก่อนนะ วิ่งเหนื่อยเลยทีเดียว นะ แล้วก็ครั้งหน้านะครับ จะมีรองเท้าคู่ไหนหรือจะมี งานวิ่งไหนนะครับ ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆชมกันอีกนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วก็ ฝากรองเท้าคู่นี้ไว้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าแอดป๊อปให้ ห้า ดาวเต็มๆเนาะ เพราะว่า upper ก็สวย นะครับ แล้วก็ รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยดีจริงๆ สวยงามมากนะครับ วันที่ สิบสอง เนี่ย สีที่แอดป๊อปใส่ก็จะมีออกวางจำหน่ายนะครับ หรือว่าก็ วันที่ สิบห้า มีนาก็จะมีอีก สอง สีมาให้ช็อปกันนะครับ มาให้เก็บไว้ใน ตู้รองเท้าแล้วก็เอามาใส่วิ่งกันเนาะ นะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับ โฟมที่ปรับมาเนี่ยก็ดีมากนะครับ แล้วก็ น้ำหนักเบาขึ้นเยอะเลยนะครับผม อ่ะ ยังไงฝาก HOKA Mach Six ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ